สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ ก็ขอต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่รายการรีวิวมังงะ by KruPoper นะครับในวันนี้เนี่ยเราจะมีมังงะนะครับที่เป็น LC ใหม่นะครับจากค่ายวิบูลย์กิจนะครับมาแนะนำกันนะครับนั่นก็คือเรื่อง RIGHTS นะครับฝ่าฝูงนรกกลายพันธุ์นะครับโดยผู้แต่งก็คืออาจารย์จุนชินโดนะครับก็เป็นอาจารย์คนเดียวที่เขียนเรื่อง Red Eye นะครับถ้าใครได้เคยอ่าน Red Eye ก็จะน่าจะรู้ลายเส้นนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวผมเนี่ยยังไม่เคยอ่านเรื่อง Red Eye มาก่อนนะครับก็เลย ยังบอกไม่ได้ว่าลายเส้นเป็นยังไงนะครับแต่ว่าได้อ่านในเรื่องนี้นะในก็คือเรื่อง RIGHTS เนี่ยได้อ่านดูแล้วนะครับลายเส้นก็โอเคนะครับผมว่ามันอ่านง่ายดีนะครับผมอ่านเล่มหนึ่งเนี่ยจบไปแล้วนะครับเนื้อเรื่องก็คือน่าติดตามมากนะครับวันนี้ก็เลยจะเอามาเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็อาจจะมีสปอยในเล่มนี้นะครับว่าเนื้อหาเนี่ยตั้งแต่เริ่มเรื่องจนถึงจบเป็นยังไงนะครับแต่ถ้าใครไม่อยากจะฟังสปอยเนื้อเรื่องก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าใครอยากรู้แล้วก็คืออยากเหมือนกับว่าอยากรู้ว่าเนื้อหาเป็นยังไงมันน่าติดตามไหมนะครับก็ฟังไปจนจบคลิปนี้กันแล้วกันนะครับแต่ต้องขอบอกก่อนว่าเรื่องนี้ ฉบับญี่ปุ่นออกมาจนถึงเล่ม3แล้วนะครับแต่ว่า ยังไม่จบนะครับใครชอบที่เป็นแนวซอมบี้นะสำหรับเรื่องนี้จะเป็นแนวซอมบี้นะครับถ้าใครชอบแนวเนี้ยนะครับไล่ล่าซอมบี้นะครับแล้วก็เรื่องไม่ยาวนะครับแค่3เล่มเองก็สามารถที่จะ ตามหามาอ่านได้นะครับแต่อันนี้มันเพิ่งออกมาแค่เล่ม1นะครับเนื้อหาเนี่ยอ่านง่ายครับ ไม่มีความซับซ้อนอะไรเลยนะครับในเนื้อหาของเรื่องซอมบี้เนี่ยมันจะตรงไปตรงมาก็คือเป็นแนวแอคชั่นนะครับที่จะ ตามล่าซอมบี้แต่มันมีรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับที่ผมว่ามันน่าสนใจอยู่เยอะพอสมควรนะครับแล้วก็ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าลายเส้นข้างในแล้วก็ เรื่องย่อนะครับหลังจากนี้ก็จะมีเป็น spoil นะ spoil เนื้อหาเลยนะครับว่าในเล่มหนึ่งเนี่ยมันเป็นยังไงนะ ก็เรามาดูข้างในกันนะครับลายเส้นก็ผมว่าลายเส้นมันเรียบง่ายมันอ่านง่ายดีนะครับมันไม่ค่อยยุ่งเหยิงแล้วก็ ตัวหนังสือเนี่ยไม่เยอะเกินไปนะครับจริงๆตัวหนังสือจะบอกว่ามันไม่เยอะเลยแหละนะผมอ่านเนี่ยแป๊บเดียวจบ มันอาจจะด้วยความที่ว่า เนื้อเรื่องมันอ่านง่ายอะครับมันแล้วก็ตัวหนังสือมันไม่เยอะเนาะมันก็เลยอ่านแป๊บเดียวก็จบเล่มแหละแต่ว่าผมว่ามันสนุกนะครับก็เริ่มเรื่องนะครับก็คือถ้าตามที่ เนื้อเรื่องย่อข้างหลังนะครับที่เขาจะบอกไว้ ก็คือ ในอนาคตอันใกล้นะครับมีไวรัสชนิดใหม่แพร่ไปทั่วโลกและมันเปลี่ยนมนุษย์ให้กลายเป็นซอมบี้แม้จะมีการใช้อาวุธร้ายแรงในการทำลายเหล่าซอมบี้แต่มันก็ทำลายโลกไปในตัวด้วยมนุษย์ธรรมดาจึงต้องมีชีวิตอยู่ด้วยความหวาดกลัวซอมบี้เมื่อเวลาผ่านไปนะครับนิกกินักล่าซอมบี้ครับที่เดินทางไปทั่วทุกที่พร้อมกับคู่หูของตัวเองต้องเผชิญหน้ากับซอมบี้จำนวนมากและพบว่าซอมบี้บางตนมีพลังพิเศษและพัฒนาตนเองกลายเป็นสิ่งมีชีวิตอีกรูปแบบขึ้นมานิกกิที่ออกเดินทางตามหาสถานที่ปลอดภัยและเหมาะสม จะมีชีวิตอยู่ที่แบบนั้นจะมีจริงหรือไม่ นะฮะทีนี้ก็ เดี๋ยวผมก็จะมาดูว่าข้างในเนื้อเรื่องมันพูดถึงอะไรบ้างนะครับเริ่มเรื่องเนี่ยมันก็จะเริ่มจากการที่ จากที่เขาบอกว่ามันมีไวรัสนะครับที่ทำให้คนเนี่ยกลายเป็นซอมบี้นะครับเขาก็เลยจะทำการ กำจัดเหล่าซอมบี้พวกนี้ทีเดียวเลยนะครับโดยการอพยพคนส่วนหนึ่งเนี่ยไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยก่อนแล้วก็ทำการปล่อยระเบิดนิวเคลียร์หรือ ระเบิด ปรมาณูอะไรเนี่ยนะครับเพื่อที่จะระเบิดบึ้มทีเดียวให้มันหายไปให้หมดเลยนะครับซึ่งมันก็อาจจะทำให้แบบ โลกในณขณะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับสูญพันธุ์ไปนะครับแต่ก็จะมี มนุษย์ส่วนหนึ่งเนี่ยที่ถูกอพยพออกไปอยู่ในส่วนที่ปลอดภัยแล้วนะครับซึ่งไอ้ส่วนตัวที่ เอาอพยพออกไปเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นโคโลนีนะครับทีนี้เนี่ย หลังจากที่เราระเบิดบึ้มเหล่าซอมบี้ไปรอบหนึ่งแล้วนะครับคิดว่ามันจะหมดนะแต่จริงๆแล้วมันไม่หมดนะครับมันไม่ได้ตายทั้งหมดแล้วมันก็ยังมีอยู่อีกเยอะมากเลยนะครับเพราะนั้น อีก นานเลยครับอีกหลายปีต่อมาเนี่ยก็จะเปิดตัวพระเอกของเรื่องเราก็คือนิกกินะครับพระเอกของเราชื่อนิกกิเนี่ย เป็น hunter เขาเรียกว่าอะไรนะ zombie hunter นะครับก็คือนักล่าซอมบี้นั่นแหละนะครับเดินทางมาด้วยรถมอเตอร์ไซค์พร้อมกับแมวคู่ใจนะครับ ก็ ในเล่มนี้ยังไม่รู้หรอกว่าแมวเนี่ยมันมีความสามารถพิเศษอะไรไหมนะแต่ว่ามันสามารถที่จะไปสู้กับซอมบี้ได้นะครับซึ่งไอแมวคู่ใจของนิกิก็คือลีโอนะครับเขาชื่อลีโอก็ เขาเป็น zombie hunter ก็คือจะเป็นพวกนักล่าซอมบี้นะครับเพื่อที่จะเอาชิ้นส่วนของซอมบี้เนี่ยไปแลกเป็นเงินรางวัลหรือว่าเป็นอาหารหรือเป็นอะไรก็ได้ที่ เขามีการตั้งราคาเอาไว้นะครับหรือว่าตั้งค่าเอาไว้ว่า ไอ้ส่วนเนี้ยอย่างเช่นส่วนกรามของซอมบี้เนี่ยแลกได้เท่าไหร่หรือแลกอะไรได้บ้างส่วนหัวแลกได้เท่าไหร่มันจะมีแบบชิ้นส่วนต่างๆก็คือเป็น rate เลยว่าไอเนี้ยแลกได้เท่าไหร่นะเหมือนเป็นราคาของมันนะครับทีนี้ ความน่าสนใจอยู่ตรงที่ว่าในเรื่องนี้ซอมบี้เนี่ยมันไม่ใช่ซอมบี้ธรรมดาเหมือนแบบที่เราเคยเห็นในหนังนะว่าแบบ มันก็แค่แบบ ตะกุยตะกายจะกินคนใช่ไหมอันนี้เขาแบ่งแยกย่อยนะครับประเภทของซอมบี้เอาไว้ด้วยนะอย่างเช่นในหน้านี้ก็จะบอกว่า ตัวซอมบี้ที่เป็นประเภท Speaker นะครับ ถ้าเป็น Speaker เนี่ยจะมีลูกกระเดือก2อัน แล้วเวลามันส่งเสียงหรือออกเสียงเนี่ย ไอ้ลูกกระเดือก2อันนี้มันก็จะสั่นทำให้เกิดคลื่นเสียงความถี่ ที่ซอมบี้จะได้ยิน เหมือนกับเป็นเสียงที่ใช้เรียกซอมบี้มาแต่ว่ามนุษย์เนี่ยจะไม่ได้ยินเสียงนี้จะไม่ได้ยินคลื่นความถี่เสียง ของซอมบี้ Speaker ก็หมายถึงว่าถ้าเกิดมันมีซอมบี้ Speaker อยู่อ่ะ เราอ่ะจะไม่รู้เลยว่ามันเรียกพวกมาตอนไหน ประมาณนั้นเพราะมีความสามารถพิเศษก็คือไอ้ลูกกระเดือก2อันเนี่ย เวลามันเปล่งเสียงเนี่ยมันจะได้ความถี่หนึ่งที่ ซอมบี้จะได้ยินแล้วมันจะมามันเหมือนมันเรียกพวกมานี่คือแบบที่หนึ่ง แล้วก็อีกแบบหนึ่ง เรียกว่าไซโคซอมบี้ ไซโคซอมบี้จะมีลักษณะพิเศษก็คือมันไอ้ส่วนที่เป็นตาขาวเนี่ยมันจะเป็นสี น่าจะเป็นสีดำนะ ถ้าจำไม่ผิดนะสีดำหรือสีแดงแล้วคือมันเป็นซอมบี้ที่ใช้พลังพิเศษได้เขาเลยเรียกว่าไซโคซอมบี้ ก็คือแบบมีพลังพิเศษเหนือกว่าซอมบี้คนอื่นๆประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบมันมีรายละเอียดมากกว่าการที่จะเป็น ไล่ล่าซอมบี้ปกติอะนะซึ่งเอาจริงๆผมก็ไม่ค่อยได้อ่านแนวซอมบี้สักเท่าไหร่ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันน่าสนใจดีเพราะว่ามันมีการใส่รายละเอียดเกี่ยวกับลักษณะซอมบี้บ้างหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือซอมบี้ที่เรียกว่า creature นะครับ creature zombie เนี่ยมันจะเป็นพวกซอมบี้กลายพันธุ์นะครับกลายพันธุ์ก็คือ เป็นลักษณะ ที่ เราไม่สามารถระบุได้ว่าเอ้ยรูปร่างมันจะเป็นแบบไหน มันเหมือนกับเป็นสัตว์ประหลาดไปเลยนะครับแล้วก็เวลาจะกำจัดซอมบี้เนี่ย เราก็ไม่รู้ว่ามันจะต้อง ทำลายมันที่ส่วนตรงไหนของมันเพราะเราไม่รู้ว่า ลักษณะกายภาพของมันเป็นยังไงนะแตกต่างจากพวกซอมบี้ปกติหรือไซโคซอมบี้หรือ Speaker อะไรเงี้ย เขาบอกว่าเวลา จะกำจัดก็คือต้องยิงที่หัวให้มันโดนสมองเนี่ยมันจะตาย แต่ถ้าเป็นพวก creature เนี่ย เราจะไม่รู้เลยว่า เราต้อง ยิงหรือว่าอะไรตรงไหนมันถึงจะตายอันเนี้ยเราไม่รู้นะครับทีนี้เนื้อเรื่องในเล่มหนึ่งเนี่ยจะอธิบายแบบเนี้ยประมาณเนี้ยนะครับแล้วก็ตัวพระเอกก็เดินทางไปเข้าไปในโคโลนีเพื่อที่จะเอาชิ้นส่วนซอมบี้ไปแลกเป็นเงินเป็นรางวัลเป็นอาหารนะครับแต่ในขณะที่ตัวพระเอกเนี่ยอยู่ในโคโลนีเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ว่า มีฝูงซอมบี้เนี่ยเข้ามาบุกในโคโลนีนี้ นะครับแล้วก็ทำการพังประตู แตกแล้วก็บุกเข้ามาได้นะครับทีนี้ก็ เลยเกิดเป็นการต่อสู้กันแต่ทีนี้ในโคโลนีเองเนี่ยมันก็จะมีหน่วยทหารที่ป้องกันโคโลนีอยู่นะครับซึ่ง ตัวทหารเนี่ย มันก็เหมือนกับเป็น zombie hunter นั่นแหละนะครับแต่ว่าประจำอยู่ในส่วนนั้นซึ่งในโคโลนีก็จะมีคนธรรมดาอยู่ด้วยก็คือพวกที่อพยพมานั่นแหละนะครับมาอยู่ในโคโลนีทีเนี้ยไอตัว ฝูงซอมบี้ที่มันบุกเข้ามาเนี่ยนะครับก็เกิดการต่อสู้กัน แล้วก็ทหารเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะสู้ได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ปัญหาอยู่ตรงที่ว่าในฝูงเนี่ย มันมีไซโคซอมบี้อยู่ด้วย ซึ่งไซโคซอมบี้เนี่ยมันใช้พลังพิเศษได้ไงถ้าเป็นทหารปกติธรรมดามันก็จะสู้ไม่ได้นะครับทีนี้ มันก็จะมีทหารที่เรียกว่า warrior นะครับทหารที่เป็น warrior เนี่ยคือเป็นทหารที่มีพลังพิเศษเหมือนกันเพราะฉะนั้น คนที่เป็น warrior ก็จะสามารถที่แบบเหมือนกับจะต่อสู้กับซอมบี้ที่เป็นไซโคซอมบี้ได้ ประมาณนั้นคือใช้พลังพิเศษเหมือนกันนะครับแต่ทีนี้ปัญหาของเรื่องมันที่เล่มหนึ่งมันจบเนี่ยมันค้างคาที่มันน่าติดตามเพราะอะไรเพราะ ไอ้ฝูงซอมบี้มันไม่ได้มีแค่ไซโคนะครับมันมี creature มาด้วย creature คือพวกกลายพันธุ์ นะครับลักษณะมันจะแตกต่างจากซอมบี้คือไม่เหมือนซอมบี้แล้วมันจะเป็นเหมือนพวกสัตว์ประหลาดเหมือนพวกเอเลี่ยนไปแล้ว นะครับแล้วก็มันก็จะจบอยู่ตรงที่ ว่ามันจะสู้กันยังไงหรือว่ามันจะมี อะไรเพิ่มเติมมาไหมนะครับอันนี้ก็คือต้องติดตามต่อในเล่มต่อไปหรือเล่มที่2อันนี้คือพอผมอ่านเล่มที่1แล้วเฮ้ยได้อ่ะ คือเอาจริงๆก็แนวซอมบี้มันก็เป็นแนวที่บางทีหลายคนก็อาจจะเบื่อใช่ไหมอาจจะแบบว่า เคยดูเคยอ่านมาโอ้เยอะแล้วนะแต่ว่าเฮ้ย แต่ผมอ่านเรื่องนี้แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกแล้วมันน่าติดตามนะครับผมว่าถ้าใครชอบนะ ไม่ต้องคิดมาก <laughs> ไม่ต้องคิดมากอะไรเลยแล้วก็ราคา140 บาทได้กระดาษดีๆนะครับแล้วก็เนื้อหาโอเคแบบเนี้ยสนุกครับผมอ่านเล่มแรกผมว่า สนุกแต่ว่าเนื้อหาของซอมบี้มันก็อาจจะไม่มีอะไรเกินเลยไปกว่าการแบบล่าฆ่าอะไรเงี้ยเนาะนอกจากว่า <laughs> มันจะมี รายละเอียดเพิ่มเติมนะซึ่งเฮ้ยอันนี้ผมขอให้คะแนนเลยแล้วกันนะอันนี้เอาแบบไม่อวยมากผมให้ 7.5 แล้วกันนะครับ 7.5 แล้วกันนะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวเรื่อง RIGHTS นะครับฝ่าฝูงนรกกลายพันธุ์ของวิบูลย์กิจ ก็ฝากเอาไว้ละกันนะครับใครที่สนใจก็ลองไปหาอ่านหาดูได้นะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็คงจะแนะนำกันแต่เพียงเท่านี้นะครับวัน อื่นเดี๋ยวอาจจะมีมาเรื่อยๆนะสำหรับการรีวิวนะครับวันนี้ก็ขอ พอจบแค่นี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายทุกคนนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ